สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงดวงธิดาบุญธรรม ชั้นม.1/5 เลขที่ 27 ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเจเนีย tangchuwongsakul ค่ะ ชื่อเล่นชื่อเจย่าค่ะ อยู่ที่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1/5ค่ะ เลขที่ 25 ค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อจิตรพรยาวเหนือเลขที่31อยู่ม.1/5ค่ะ
วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องการบำเพ็ญประโยชน์ให้ศาสนสถานและทนุบำรุงศาสนสถานค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่วัดลาดบัวขาวค่ะ เวลาที่เราใช้น้ำหรือว่าใช้ห้องน้ำของวัดนะคะ ก็ควรที่จะปิดก๊อกให้เรียบร้อยนะคะ ไม่ควรเปิดทิ้งไว้เพราะว่าเป็นการเปลืองค่าน้ำค่าไฟของวัดนะคะ
การประพฤติตนอยู่ในศีลธรรม ยึดหลักตามศีลห้า ได้แก่ ข้อ 1 ห้ามฆ่าสัตว์ ข้อ 2 ห้ามลักทรัพย์ ข้อ 3 ห้ามประพฤติผิดในกาม ข้อ 4 ห้ามพูดปด ข้อ 5 ห้ามดื่มสุรา ของมึนเมา และสิ่งเสพติด
เราไม่ควรที่จะทำลายหรือว่าขีดเขียน หรือว่าพ่นสเปรย์สีอะไรก็ตามลงไปบนกำแพงวัดนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนอยู่ใกล้วัดลาดบัวขาว อยากจะมาทำบุญ ทอดกฐิน หรือว่าถวายผ้าไตรหาโรงทานก็สามารถมาทำได้เลยนะคะ กำหนดการจะอยู่ในวันที่วันเสาร์ที่ 11 ตุลาคมนี้นะคะ มาทำบุญกันเยอะๆนะคะ สามารถที่จะเก็บขยะตามศาสนสถาน ที่เราไปเจอได้ เช่นในตามกระถางต้นไม้หรือว่าลานวัดก็ได้นะคะ เช่นขวดลีโฮ เราก็สามารถที่จะเก็บใส่ถุงขยะแล้วนำไปทิ้งที่ถูกที่ การแต่งกายในการเข้าวัดนะคะ เราควรที่จะใส่กระโปรงยาวหรือว่ากางเกงขายาวนะคะ ไม่ควรใส่กางเกงขาสั้นหรือว่ากระโปรงสั้นนะคะ เพราะว่าดูไม่สุภาพที่เราอยู่ในวัดเนี่ยเราควรที่จะสำรวมกิริยามารยาทการพูดจานะคะ ไม่ควรพูดคำหยาบคายหรือว่าไม่ควรพูดเสียงดังจนเกินไปนะคะ เพื่อไม่เป็นการรบกวนคนอื่นค่ะ
อืม ข้างหลังด้วยลูกฝุ่นเยอะเลย
น่าเห็นโอ๊ยมด
นี่ทำความสะอาด
ไม่จับหมดมัน คริสต์มาส
อืม ด้านหลัง
เกลียดทีแล้ว
นี่คือการบริจาคเงินเพื่อทำบุญตักบาตรนะคะ จะเป็นการทำบุญตักบาตรข้าวสารค่ะ
และพุทธศาสนิกชนอุบาสกามาคี ที่จะขอเรียนเชิญ ตุลาคม พุทธศักราช 2568 เวลา 7 นาฬิกา
อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสัญญา สังขารูปาทานขันโธ
2 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 เวลา 7 นาฬิกา เป็นเหตุและมีพุทธานุญาตให้พระสงฆ์ผู้